ดีครับพบกับผมหมอยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดปีจอนะครับ ดวงในช่วง สิบห้า วันหลังจากที่ท่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้แล้วนะครับเป็นพลังดวงเกี่ยวกับ การงานการเงินและก็ความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ชาวปีจอทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นพลังดวงของผู้ที่เป็นชาวปีจอที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้เท่านั้นนะครับก็พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับที่จะบริหารจัดการการดำเนินชีวิตการงานธุรกิจของท่านนะครับให้ไปสู่เป้าหมายความสำเร็จสร้างความมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์ตลอดกาลนะครับ อะไรที่ไม่ดีนะครับก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าช่วงสิบห้าวันนะครับ ต่อจากวันที่ท่านชมคลิปนี้นะครับ ในพลังดวงของท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นจากปีจอนะครับว่า จะเป็นไปในทางใดนะครับก็ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลนี้เทพเทวาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาล สิ่งมงคลทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลนี้ได้สื่อพลังดวงผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พอได้รู้แนวทาง ให้กับเจ้าปีจอทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้เท่านั้นได้รู้แนวทางในช่วงสิบห้าวัน ดังกล่าวต่อจากที่ได้ชมคลิปนี้แล้ว ขอพลังไพ่ใบแรก ที่จะบ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตนให้กับผู้ที่เป็นเจ้าปีจอทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ในคลิปนี้ในช่วงสิบห้าวันดังกล่าวนี้สภาวะความเป็นตัวตนเป็นลักษณะดังใดนะครับ ไพ่เดทขึ้นมานะครับอย่าวิตกกังวลนะครับเจ้าปีจอทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับไพ่เดทไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับ เป็นสิ่งที่จะบ่งบอกถึงสภาวะอะไรก็ตามนะครับที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ที่เป็นอุปสรรคปัญหานะครับที่ทำให้ เจ้าปีจอต้องเจอนะครับ สภาวะนั้นจะมีการจบนะครับจะมีเรียกว่าตายไปจากเจ้าปีจอนะครับแล้วก็สู่เส้นทางของการเกิดใหม่นะครับกับสิ่งดีๆที่เข้ามาแทนที่นะครับให้ท่านเติบโตรุ่งเรืองต่อไปในทิศทางที่ดีแม้จะมีสภาวะของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปในดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์มีการเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับหรือจากการเปลี่ยนแปลงจากตาหน้าที่หนึ่งไปอีกหน้าที่หนึ่งนะครับก็จะไปสู่หน้าที่ที่ เติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมหรือจากธุรกิจหนึ่งไปอีกธุรกิจหนึ่งนะครับธุรกิจเดิมที่อาจจะมีการจบสิ้นลงแล้วก็มีการเริ่มต้นกับธุรกิจอะไรใหม่ๆนะครับที่จะเข้ามาสู่ความรุ่งเรืองมากกว่าที่ผ่านมานะครับก็เรียกว่าพลิกชะตาชีวิตนะครับไปสู่เส้นทางของการเกิดใหม่ที่มีแต่ความเจริญเติบโตรุ่งเรืองเข้ามาให้กับชาวปีจอทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ จบจากสภาวะปัญหานะครับจากอะไรที่เคยล้มเหลวนะครับ อะไรที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นพิจารณาไตร่ตรองด้วยความรอบคอบด้วยความสุขุมเรียนเป็นเรียกว่าศึกษาเป็นบทเรียนในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ไปสู่พุ่งเป้าของการเดินหน้าเติบโตนะครับออกจากสภาวะที่เคยล้มเหลวที่เคยไม่สมหวังไม่ สำเร็จเท่าที่ควรนะครับแล้วก็พุ่งเป้าไปสู่ความเจริญเติบโตรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วนะครับสังคมเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนให้ท่านนั้นได้เดินหน้าเติบโต ไปสู่เป้าหมายดังที่คิดที่หวังปรารถนาได้ดังใจหวังอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็เดอะเวอร์นะครับความสำเร็จนั้นจะทำให้ท่านสร้างความอุดมสมบูรณ์เข้ามาโลกทั้งใบนี้อยู่ในกำมือของชาวปีจอนะครับที่จะมีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งนะครับความสำเร็จ ที่เกิดขึ้นนะครับก็ขยายตัวอย่างรวดเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใดๆก็ตามนะครับธุรกิจร่วมกับคนในครอบครัวก็ตามธุรกิจการตัวการท่องเที่ยวธุรกิจทางโลกสื่อสารออนไลน์นะครับธุรกิจ การ ที่เกี่ยวกับ โลกโซเชียลหรือธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านผลเกษตรกรรมอะไรก็ตามนะครับที่จะมีความเติบโตผลผลิตที่ได้รับการส่งเสริมนะครับ บาง รายหลายๆท่านก็มีโอกาสส่งออกนอกนะครับในการที่จะสร้างความเจริญเติบโตรุ่งเรืองเข้ามาในช่วงนี้นะครับที่จะทำให้ท่านกอบโกยด้วยความอุดมสมบูรณ์เข้ามานะครับ ก็มีการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องแปดเหรียญนะครับ ท่าน เรียกว่าช่วงนี้ลูกน้องใครที่มีลูกน้องบริวารนะครับลูกน้องก็มีความขยันใส่ใจมากยิ่งขึ้นหรือท่านเองนะครับเป็นผู้ที่มีความขยันมากยิ่งขึ้นใส่ใจในการที่จะพัฒนาในเรื่องของรายละเอียดในการเรียนรู้อะไรเข้ามา ด้วยทักษะด้วยไอเดียที่หลากหลายนะครับเพื่อที่จะ ให้ออกจากสภาวะที่ไม่เคยกว่าที่เคยไม่ได้รับความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับแล้วก็มาเพิ่มประสิทธิภาพคุณภาพอะไรที่ ดีกว่าเดิมที่จะได้รับความนิยม เป็นที่ชื่นชอบเป็นที่พึงพอใจของผู้ใช้บริการหรือผู้จับจ่ายใช้สอยอะไรก็ตามแต่นะครับที่เกี่ยวกับ ธุรกิจของท่านนะครับแล้วก็ความมั่นคงรุ่งเรืองนะครับในความสำเร็จราชินีถือเหรียญนะครับไม่ว่าอะไรจะก็ตามนะครับที่เข้ามาเป็นอริเป็นศัตรูกับท่านนั้นนะครับสิ่งเหล่านั้นจะเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนให้ท่านนั้นมีความสำเร็จรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีนะครับจะมาเป็นพลังสนับสนุนความแข็งแรงแข็งแกร่งในคุณภาพของท่านที่มีอยู่แล้วนะครับที่จะทำให้ท่านเจริญเติบโตในการที่จะก่อโกยผลประโยชน์เข้ามาอย่างต่อเนื่องในความสำเร็จนั้นนะครับ แล้วก็ ปัญหาเดิมๆนะครับท่านก็สามารถแก้ไขออกได้อย่างรวดเร็วนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือปัญหาเก่าๆนะครับที่ซ้ำๆซากๆอยู่นะครับท่านก็รู้จักเดินทางในการป้องกันได้ในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับรู้จักรับมือนะครับแล้วก็แก้ไขได้อย่างรวดเร็วหากว่ามีการสร้างรั้วสร้างก่อคุ้มกันไม่ให้ย้อนกลับมาก็เป็นสิ่งที่สามารถท่านทำได้ในทางที่ดีเพื่อไม่ให้กลับมาใหม่นะครับหนึ่งเหรียญนะครับโอกาสของโครงการอะไรใหม่ๆสำคัญนะครับที่เกิดขึ้นที่มีผลประโยชน์มากมายนะครับกับการเริ่มต้นอาจจะไปในถิ่นต่างแดนต่างพื้นที่ต่างประเทศนะครับในช่วงนี้ในถิ่นแดนไกลโพ้นกับการสร้างโอกาสใหม่ๆในธุรกิจหรือใครที่ถูกว่าจ้างให้เป็นลูก น้องอะไรก็ตามนะครับมีโอกาสนะครับการงานของท่านอาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่ท่านกำลังอยู่ก็ได้นะครับอาจจะต้องเดินทางไปรับตำแหน่งหน้าที่ในต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างประเทศได้ด้วยหรืออาจจะมีการเดินทางไปลงทุน ในต่างประเทศก็ได้หรือร่วมกับชาวต่างชาติในการทำธุรกิจซึ่งบางทีนั้นบางทีก่อนหน้านี้ท่านอาจจะเจอกับปัญหา กับธุรกิจที่เป็นหุ้นส่วนเก่าก็ได้นะครับที่อาจจะมีปัญหาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็เป็นปัญหาที่ร่วม ลงทุนกันแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ประคองกันไปสู่ความสำเร็จได้แล้วก็อาจจะมีการล้มเหลวอะไร ไม่ได้รับผลประโยชน์ผลกำไรหรือไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับจึงอาจจะมีการเปลี่ยน ในเรื่องของหุ้นส่วนอะไรเกิดขึ้นได้ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับซึ่งอาจจะหุ้นส่วนนี้เข้ามาจึงอาจจะต้องมีการไปเริ่มต้นกับโครงการใหม่กับหุ้นส่วนใหม่นี้ในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นโครงการที่สำคัญด้วยที่จะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามานะครับ ผลกำไรผลประโยชน์มากมายมหาศาลไม่ว่าจะเป็นเงินตราต่างประเทศเงินในประเทศก็ตามนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นก่อโกยเข้ามานะครับแล้วก็ยกระดับความเติบโตเด็กถือเหรียญนะครับซึ่งบางทีอาจจะเป็นบางโครงการนะครับที่ก่อนหน้านี้ ท่านมีการเตรียมการเอาไว้วางแผน เอาไว้วางพิมพ์เขียวเอาไว้แล้วนะครับแต่อาจจะด้วยติดขัดอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆนะครับอาจจะด้วยหุ้นส่วนบ้างไม่เข้ามาหรืออะไรก็ตามแต่ที่ทำให้ติดขัดนะครับไม่สามารถนำมาเกิดการได้สภาวะนั้นนะครับก็จะมีการจบลงไปนั่นเองนะครับและก็ทำให้ท่านนั้นมาเริ่มต้นของการสร้างโปรเกตโปรเจกต์ ยกระดับ ก็ว่าการดำเนินการและก็เติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับ ได้หุ้นส่วนเข้ามานะครับมีเงินทุนเข้ามานะครับถ้าใครบางทีรอในเรื่องของ ก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของเงินทุนที่ยังไม่เพียงพอบ้างอะไรบ้างนะครับที่ไม่มีโอกาสของการเริ่มต้นและก็หุ้นส่วนก็ไม่ได้เข้ามาสนับสนุนเป็นร่วมหุ้นลงทุนอะไรด้วยนะครับจึงอาจจะทำให้ติดขัดก่อนหน้านี้นะครับ ต่อไปนี้ท่านก็ได้โอกาสนะครับในการเริ่มต้นที่จะยกระดับความเติบโตที่จะกอบโกยผลประโยชน์เข้ามาต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็แปดไม้เท้านะครับไพ่ไทยสำรับบ่งบอกถึง การขยายตัวเติบโตนะครับที่เคลื่อนตัวสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จนะครับการขยายตัวกว้างขวางออกรอบทิศทางนะครับทั้งแปดทิศ ที่ท่านแผ่รัศมีในความสำเร็จในความเติบโตออกไปนะครับ ก็ทำให้โลกทั้งใบนี้อยู่ในกำมือของท่านในการที่จะเกี่ยวผลประโยชน์หลังจากที่ท่านนั้นคลี่คลายปัญหา ที่มีอุปสรรคปัญหาต่างๆได้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับและก็บริหารเติบโตต่อไปที่จะเกิดโชคลาภนะครับในความสำเร็จในเรื่องของการงานในเรื่องธุรกิจของท่านนะครับที่เดินหน้าต่อไปด้วยความเติบโตด้วยความกว้างขวางนะครับแล้วก็ทำให้ช่วงนี้ก็มีออเดอร์เข้ามามากมายนะครับมีงานเยอะนะครับที่ท่านต้องต่อลุยต้องเหน็ดต้องเหนื่อยนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควรงานก็น้อยในการที่จะสร้างรายได้รายรับก็เข้ามาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับปัญหานั้นถูกตัดจบลงไปแล้วครับแล้วก็สู่การ เติบโตในทิศทางที่ดีนะครับก็ อะไรที่แข่งขันนะครับก็ได้รับโอกาสได้รับชัยชนะนะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับมันจะเป็นโครงการใหญ่ๆสำคัญสำคัญที่มีการช่วงชิงมาได้นะครับและก็ทำให้เริ่มต้นโครงการใหม่ๆที่อาจจะอยู่ในต่างแดนต่างประเทศนะครับทั้งเดอะเวอร์ทั้งหนึ่งเหรียญอยู่ในเรือนของมรณะนะครับในดินแดนไกลโพ้นนะครับที่ตอนในท่านนั้นไปเริ่มต้นกับโครงการใหม่ๆธุรกิจอะไรใหม่ๆที่มีเข้ามาที่คว้าโอกาสนั้นมาได้นะครับแล้วก็จะสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นในการที่จะสร้างรายได้รายรับเข้ามานะครับผลกำไรทางด้านเกษตรกรรมอะไรก็ตามการตัวการท่องเที่ยวอะไรก็ตามนะครับ ก็สร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นกับรายได้รายรับที่มีเข้ามาในความสำเร็จนั้นนะครับก็ส่งผลให้การเงิน ของชาวปีจอนะครับในช่วงสิบห้าวันดังกล่าวนี้นะครับก็มีรายได้รายรับเข้ามามากมายเมื่องานเยอะงานล้นมือนะครับ ยกระดับความขยันยกระดับความ มีประสิทธิภาพคุณภาพนะครับก็ทำให้การขยายตัวเติบโตนั้นอย่างรวดเร็วนะครับอย่าง รอบทิศทางก็ทำให้รายได้รายรับเข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับส่งผลให้การเงินมีเหลือเก็บเหลือใช้มากยิ่งขึ้นออกจากสภาวะการเงินถ้าใครมีปัญหาก่อนการเงินหน้านี้นะครับที่ทำให้ท่านนั้นมีรายจ่ายออกไปกับการทำอะไรแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับทำให้สูญเสียเงินไปมากก็ตามแต่ต่อไปนี้ท่านจะมีเงินเข้ามาเติมเต็มนะครับมากมายในหลากหลายเส้นทางนะครับก็เปลี่ยนแปลงเส้นทางการเงินเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มั่งคั่งมั่งมีสีสุขด้วยความอุดมสมบูรณ์ยกระดับทางการเงินที่ไปสู่เส้นทางของความร่ำรวยความเป็นเศรษฐีที่มีมากกว่าเดิมนะครับก็เป็นโอกาสดีๆเงินตราต่างประเทศเงินในประเทศที่ถูกดึงดูดเข้ามานะครับก็ส่งผลให้ท่านมีความอุดมสมบูรณ์ ทางการเงินทรัพย์สินมากยิ่งขึ้นบางท่านนะครับในช่วงนี้มีโอกาสในเรื่องของการที่จะได้เงินมามากมายนะครับจากโครงการใหญ่ๆสำคัญผลกำไรมากมายได้มีโอกาสมาปิดบัญชีอะไรบางอย่างลงได้ด้วยเช่นกันนะครับที่อะไรที่มีการชำระส่งเป็นระยะระยะนะครับและก็อาจจะได้เงินก้อนมานะครับเงินมากมายจากผลกำไรในโครงการใหญ่ๆสำคัญหรือบางท่านในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะครับที่อาจจะเข้ามาในช่วงนี้การมีโชคมีลาภการเสี่ยงดวงอาจจะมาจากถิ่นแดนไกลนะครับที่ทำให้ท่านได้รับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะครับ ที่มีโอกาสนะครับบางคนอาจจะมีโชคลาภที่เกิดขึ้นในต่างประเทศได้ด้วยที่อาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเข้ามานะครับกับรางวัลแจ็คพอตอะไรที่เกิดขึ้นนะครับหรือใครที่ รอโอกาสในเรื่องของการเสี่ยงดวงแต่ก่อนหน้านี้นะครับรอมาด้วยความเหงาหงอยไม่มีโอกาสได้สักทีหนึ่งนะครับก็ทำให้ท่านมีโอกาสนะครับที่เข้ามาเติมเต็มที่เงินหลั่งไหลเข้ามาจากความสำเร็จในการงานที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องก่อโกยผลประโยชน์เข้ามาอย่างรวดเร็วและก็ในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะครับที่เข้ามาเติมเต็มยกระดับทางการเงินการใช้จ่ายท่านก็มีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับในช่วงนี้เพราะจากที่ประสบการณ์ที่ผ่านมานั้นทำให้ท่านได้เรียนรู้นะครับในการใช้จ่ายเงินไปแล้วทำให้ ทิศทางการเงินนั้นไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรอาจจะด้วยปัญหาเดิมๆนะครับที่ใช้จ่ายไปแล้วทำให้ไม่เกิดผลประโยชน์เท่าที่ควรนั่นเองนะครับ ก็ท่านจะมีการพิจารณาด้วยการมีคุณค่าทางการเงินมากยิ่งขึ้นนะครับทั้งความเป็นราชินีถือเหรียญเด็กถือเหรียญนะครับที่ท่านมีการพิจารณาไตร่ตรองด้วยความรอบคอบในการจับจ่ายใช้สอยในการทำธุรกรรมอะไรทางการเงินก็ตามนะครับท่านจะมีการพิจารณา รอบคอบมากยิ่งขึ้นอย่างมีคุณค่าทางการเงินนะครับก็ทำให้ท่านนั้นยกระดับเส้นทางการเงินที่มีความอุดมสมบูรณ์อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มีมากยิ่งขึ้น ก็ทำให้มีความอุดมสมบูรณ์มีใช้มีจ่ายมีเก็บออมสะสมแม้จะมีปัญหาจุกจิกบ้างก็ตามนะครับแต่ท่านก็สามารถควบคุมได้ในทิศทางที่ดีที่ปลอดภัยที่คำนึงถึงคุณค่าทางการเงินมากยิ่งขึ้นแล้วก็ใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมากับการเงินที่ไม่สมหวังเท่าที่ควรนั้นมาเป็นบทเรียนเรียนรู้ได้ในทิศทางที่ดีนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับจากปีจอนะครับความรักความสัมพันธ์นั้น คนที่โสดนะครับก็มีโอกาสในการที่จะจบสภาวะของความเป็นโสดได้เช่นกันที่อาจจะมีเข้ามานะครับเรียกว่าบางทีนั้น ที่ผ่านมาท่านรอด้วยความเหงาหงอยอยากจะมีความรักความสัมพันธ์นะครับ และก็ไม่มีโอกาส เกิดความรักความสัมพันธ์เสียทีนะครับแต่ช่วงนี้ก็จะทำให้ท่านมีโอกาสนะครับที่จะรักเข้ามาพุ่งตัวเข้ามาแบบรวดเร็วได้ด้วยนะครับซึ่ง บางทีก็มีการเดินทางนะครับไปต่างถิ่นต่างพื้นที่ต่างประเทศนะครับที่อยากจะไปพบกับชาวต่างชาติได้ด้วยในความรักความสัมพันธ์ที่อยากจะมีเข้ามาหรือบางคนก็จะพบกันทางโลกสื่อสารออนไลน์นะครับที่ทำให้เกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นนะครับแล้วก็ความรักความสัมพันธ์นี้แม้จะมีปัญหาเข้ามาบ้างก็ตามในความรักความสัมพันธ์นะครับแต่ก็จะได้รับการพัฒนาเติบโตบางทีก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวนะครับ เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนสนับสนุนช่วยเหลือนะครับให้ท่านสู่ความสำเร็จสมหวังที่จะเป็นคู่กิ่งทองใบหยกที่จะใช้ชีวิตคู่กัน ได้ด้วยนะครับแม้ท่านจะไม่มีความสามารถในการที่จะ จัดการให้เกิดความสำเร็จด้วยตัวเองก็ตามนะครับก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูส่งเสริมให้เป้าหมายของความสำเร็จในความผูกพันนั้นที่จะเกิดเป็นคู่รักคงคู่กิ่งทองใบหยกที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันได้ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนบางคนนั้นก็ยังต้องโสดอยู่เช่นเดิมเหมือนกันนะครับที่บางทีนั้นก็จะเคยเจอรักที่ล้มเหลวมาก็ได้นะครับ และก็มาอยู่ในช่วงของการดูแลตัวเองนะครับเอาเวลาไปทุ่มเทกับการงานการสร้างเงินนะครับแล้วก็สร้างรั้วสร้างเกราะคุ้มกันไม่ให้รักเข้ามาง่ายๆในช่วงนี้นะครับไม่ให้เข้ามากระทบกระทั่งหรือมาตอกย้ำในความเจ็บปวดกันอีกครั้งหนึ่งจึงอาจจะพิจารณาพอสมควรสร้างรั้วสร้างเกราะคุ้มกันนะครับถ้าใครจะเข้ามารักใหม่นี้ก็จะพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับจึงต้องอยู่แบบความเป็นโสดต่อไปนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์หรือที่คบกันอยู่นะครับความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างนะครับในความสัมพันธ์อาจจะเป็นปัญหาเดิมๆนะครับที่เข้ามานะครับเรื่องของอารมณ์หงุดหงิดบ้างอะไรบ้างนะครับหรืออะไรที่ปฏิบัติต่อกันและอาจจะไม่ได้ดังใจบ้างอะไรนะครับ ก็ทำให้เป็นปัญหาจุกจิกนะครับแต่ก็ไม่ได้กระทบกระทั่งในความรักความสัมพันธ์อะไรมากมายนะครับก็พร้อมที่จะตัดจบปัญหาต่างๆได้ในทิศทางที่ดีนะครับในการที่จะมองถึงคุณค่าซึ่งกันและกัน ที่มองเป้าหมายในความมั่นคงอย่างต่อเนื่องร่วมกันนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการดูแลเดินหน้าเติบโตต่อไปนะครับด้วยความมั่นคงด้วยความ รุ่งเรืองในความผูกพันที่อาจจะเติมเต็มอะไรที่เป็นของขวัญของกำนันที่มีมูลค่าทั้งจิตใจมีมูลค่าทั้งทรัพย์สินเงินทองอะไรเติมเต็มให้กันนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้การได้รับการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับแม้จะมีปัญหาก็มาบ้างก็ตามนะครับ ส่วนบางคู่อาจจะมีสภาวะของการงานเอินกันในช่วงสิบห้าวันดังกล่าวนี้นะครับอาจจะด้วยภาระหน้าที่นะครับที่ต้องให้เดินทางห่างไกลกันได้ด้วยด้วยภาระนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์นะครับก็ แม้นกายจะห่างกันก็ตามนะครับแต่ใจก็ตึงกันอย่างมีคุณค่าอยู่เสมอซึ่งกันและกันนะครับ ก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นก็มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับก็ไม่ได้มีอุปสรรคปัญหาอะไร ก็เพียงปัญหาเดิมๆเล็กๆน้อยๆซ้ำๆซากๆที่ยังเข้ามาบ้างในบางช่วงบางเวลาบางโอกาสเท่านั้นเองนะครับแต่ก็สามารถเคลียร์ปัญหานั้นได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็ดูแลให้มีความรักความสัมพันธ์นั้นพัฒนาเติบโตมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันยกระดับ ในความผูกพัน อยู่เสมอนะครับนี่ก็คือโดยภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เกิดปีจอ ในช่วงสิบห้าวันหลังจากที่ชาวปีจอเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับก็ขอให้ชาวปีจอทุกท่านนะครับมีความสำเร็จมั่นคงมั่งคั่งรุ่งเรืองนะครับแล้วก็มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นและก็มั่นคงตลอดกาลนะครับขอบคุณครับ